แต่แค่แบบยังไม่ได้เริ่มเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยในรายการ คุยมาตั้งเยอะ คุยมาซะดิบดี คุยมาซะทุกอย่าง แค่ไม่ได้เริ่มก็แค่รู้สึกเสียดายนะตรงนั้น
อืม
แต่ถ้ามันฝืนมากก็พอ ถ้าฝืนมากมันก็พอ
ให้เช็ค
อันนี้ก็คุยแบบที่นั่งคุยกันคือความรู้สึก
ไม่แบบว่าการเข้าบ้านแบบพอการ
คนที่หลุดไปแล้ว การกลับมา
ก็ที่หนูบอกพี่แพรไงว่าเราอยู่ข้างนอกอะเรารู้
มาเข้าบ้านกลับมา เรารู้โลกภายนอกอืม
เราก็เลยรอ แต่เขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่แปลก
ใช่
ไม่คือไม่แปลกจริงเข้าใจอันนี้คือเข้าใจแม้ถามเราอ่ะเราเป็นคนดูที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมา
ที่เขา อืม
ใช่
เราก็เชียร์
ใช่
ครั้งคืออ่ะอาจจะเห็นที่พี่แพรเชียร์พี่แพรลงอยู่
<clears throat>
เออ
แล้วเพราะแกเห็นแต่คือแค่แบบ
พอโอกาสมันกลับมา
ทุกครั้งไม่แล้วทุกครั้งที่เจอกันพี่แพรก็จะพูดเสมอว่าแกสู้ๆได้เลยแกทำเต็มที่แกไปเลยเพราะแกคือคนที่อยู่ในบ้าน
อืม อืม
เท่านั้นเอง เท่านั้นแต่แค่กลับมาปุ๊บแล้วเหมือนโดนตอกหน้าไปอีกหนึ่งทีอะเข้าใจปะ
อืม
มันก็เลยแบบ อะไรอะไรอย่างเงี้ย